ลองนึกภาพตามนะคะว่าเรากำลังเปิดหีบสมบัติโบราณ แล้วอุ๊ย เจอเอกสารชิ้นหนึ่ง ที่อาจจะแบบว่าเขียนประวัติศาสตร์ดาราศาสตร์โลกขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย วันนี้เราจะมาไขปริศนาแผนที่ดาวจีนโบราณที่แบบนักวิจัยกลุ่มหนึ่งเชื่อว่าอาจเป็นแผนที่ดาวที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์เคยรู้จักมาเลยทีเดียวนะคะ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ เลยครับ เรากำลังจะดำดิ่งสู่โลกของดาราศาสตร์จีนโบราณ กับการค้นพบครั้งสำคัญเกี่ยวกับ คู่มือดาวของอาจารย์ฉี หรือการชีชิงจิงนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามาพร้อมกับข้อถกเถียงทางวิชาการที่เข้มข้นมาก ๆ ด้วยครับ
ค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยนะคะ มีทั้งงานวิจัยล่าสุดร้อนๆเลย ข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับเส้นทางดาราศาสตร์จีนแล้วก็มีการวิเคราะห์บทบาทสำคัญของมิชชันนารีเยซูอิตที่เข้ามาในจีนด้วยค่ะ รวมถึงมีความคิดเห็นเพิ่มเติมจากโลกออนไลน์ที่เราหยิบมาประกอบด้วยนิดหน่อยค่ะ
ใช่ครับ เป้าหมายที่เราจะสำรวจกันวันนี้ คือแบบว่าการค้นพบครั้งใหญ่นี้คืออะไรทำไมถึงมีคนไม่เห็นด้วย แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มันสะท้อนภาพอะไรให้เราเห็นบ้าง เกี่ยวกับภูมิปัญญาของคนโบราณ การเดินทางของความรู้ข้ามวัฒนธรรม แล้วก็วิธีที่มนุษย์เราพยายามทำความเข้าใจจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ครับ
เอาละค่ะ มาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า คู่มือดาวของอาจารย์ฉี ที่ว่านี่มันคืออะไรกันแน่คะทำไมถึงสำคัญขนาดนั้น
ครับ คู่มือดาวของอาจารย์ฉีหรือการชีชิงจิงเนี่ยนะครับ มันก็เหมือนสารานุกรมดาวฉบับโบราณของจีนเลยครับ รวบรวมตำแหน่งดาวไว้เยอะมาก เชื่อกันว่าส่วนหนึ่งเป็นผลงานตกทอดมาจากนักปราชญ์ด้านดาราศาสตร์ ยุครณรัฐนะครับ คือฉีเชิน ชีเฉียน กับการเต๋อกันเต๋อช่วงศตวรรษที่ 4 ก่อนคริสตกาลซึ่งเป็นยุคที่แบบปรัชญาความคิดเฟื่องฟูมากในจีนเลยครับ
ฟังดูเป็นเอกสารสำคัญทางประวัติศาสตร์อยู่แล้วนะคะ แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้มันกลายเป็นประเด็นร้อนแรงขึ้นมาในตอนนี้ล่ะคะ
จุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็คือ งานวิจัยชิ้นใหม่ครับ จากโบเลียงเฮและยองเฮงเฉา จากหอดูดาวแห่งชาติจีน NAO คือพวกเขาใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ วิเคราะห์ข้อมูลในคู่มือนี้ แล้วก็พบสิ่งที่น่าประหลาดใจมาก คือข้อมูลตำแหน่งดาวประมาณครึ่งหนึ่งในนั้นนะครับ อาจจะบันทึกไว้ตั้งแต่ราวๆ 355 ปีก่อนคริสตกาล
โห 355 ปีก่อนคริสตกาล นั่นมันเก่าแก่กว่าที่เราเคยคิดไว้มากเลยนะคะ ถ้าอายุเก่าขนาดนั้นจริง มันจะเปลี่ยนความเข้าใจเดิมของเรายังไงบ้างคะเนี่ย
เปลี่ยนเยอะเลยครับ เพราะนั่นหมายความว่ามันอาจจะเก่าแก่กว่าแคตตาล็อกดาวของ hipparchus นักดาราศาสตร์กรีกโบราณที่ทำไว้ราวๆ 130 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งที่ผ่านมาเรายกย่องให้เป็นแคตตาล็อกดาวแบบมีพิกัดที่เก่าแก่ที่สุดมาตลอดเลยครับ
อ๋อค่ะ
การค้นพบนี้จึงเหมือนการบอกว่า นักดาราศาสตร์จีนอาจเป็นผู้บุกเบิกการทำแผนที่ดาวอย่างเป็นระบบก่อนหน้าอารยธรรมกรีกเสียอีกครับ
โอ้โห นี่มันเรื่องใหญ่เลยนะคะ แล้วนักวิจัยเขามั่นใจได้อย่างไรคะว่าข้อมูลมันเก่าแก่ถึงขนาดนั้น เขาใช้วิธีอะไรตรวจสอบคะ
คือพวกเขาใช้เครื่องมือที่ทรงพลังงานมากอย่างปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI เข้ามาช่วยครับ โดยเฉพาะเทคนิคประมวลผลภาพที่เรียกว่า Generalized Hough Transform ซึ่งมันเก่งในการตรวจจับรูปแบบหรือตำแหน่งที่เฉพาะเจาะจง อย่างในกรณีนี้ก็คือรูปแบบของดวงดาว แม้ข้อมูลจะซับซ้อนหรือบันทึกมานานแล้วก็ตาม
ค่ะ
โดย AI จะวิเคราะห์ตำแหน่งดาวที่บันทึกไว้ เทียบกับการเคลื่อนที่จริงของดาวบนท้องฟ้าเมื่อเวลาผ่านไป โดยคำนึงถึงปรากฏการณ์สำคัญที่เรียกว่า precession หรือการส่ายของแกนโลกครับ
Precession การส่ายของแกนโลก ฟังดูซับซ้อนนิดหน่อยนะคะ มันคืออะไร แล้วมาเกี่ยวกับการหาอายุแผนที่ดาวได้ยังไงคะ
ครับ ลองนึกภาพลูกข่างที่กำลังหมุนดูนะครับ แกนของมันไม่ได้ชี้ตรงๆ แต่มันจะควงส่ายไปรอบๆ ใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ
แกนโลกเราก็คล้ายๆกัน มันไม่ได้ชี้ไปที่ดาวเหนือเป๊ะๆตลอดเวลา แต่จะค่อยๆส่ายเปลี่ยนทิศทางไปช้ามากๆเลยครับ เป็นวงกลมใช้เวลาครบรอบนานถึงประมาณ 26 พันปี
อ๋อ เหมือนแกนโลกมันค่อยๆ ควงเปลี่ยนทิศที่ชี้ไปบนฟ้า
ถูกต้องครับ ผลก็คือตำแหน่งของดาวต่างๆ ที่เราเห็นจากโลก จะค่อยๆ เปลี่ยนไปตามกาลเวลาอย่างช้าๆ แต่นักดาราศาสตร์คำนวณการเปลี่ยนแปลงนี้ได้แม่นยำนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเรามีบันทึกตำแหน่งดาวจากอดีต เราก็ใช้ความรู้เรื่อง precession นี่แหละคำนวณย้อนกลับไปได้ว่าตำแหน่งดาวแบบนั้น มันตรงกับท้องฟ้าในยุคสมัยไหน อารมณ์เหมือนการนับวงปีต้นไม้เพื่อดูว่ามันอายุเท่าไหร่เลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ เป็นหลักการที่น่าทึ่งมากเลยที่ใช้ปรากฏการณ์ธรรมชาติมาช่วยไขความลับในอดีตได้ แล้วผลวิเคราะห์จาก AI มันชี้ชัดไปทางไหนคะ เกี่ยวกับอายุของคู่มือดาวเล่มนี้
ผลที่ได้น่าสนใจมากครับ มันชี้ว่าคู่มือดาวฉบับที่เรามีอยู่นี้ ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นในยุคเดียวทั้งหมด แต่เหมือนเป็นเอกสารที่มีข้อมูลจากสองช่วงเวลาหลักๆ ปะปนกันอยู่ครับ
สองช่วงเวลา หมายความว่าส่วนหนึ่งเก่าส่วนหนึ่งใหม่กว่าเหรอคะ
ใช่ครับ ประมาณครึ่งหนึ่งของข้อมูลดาวเนี่ย มันสอดคล้องกับการสังเกตการราว 355 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งตรงกับยุคของฉีเฉินที่เราพูดถึงไปตอนต้น
ค่ะ
แต่อีกครึ่งหนึ่ง ดูเหมือนจะเป็นข้อมูลที่ถูกปรับปรุงหรือบันทึกเพิ่มเติมเข้ามาใหม่ ในราวปีคศ 125 หรือพศ 668 ซึ่งอยู่ในสมัยราชวงศ์ฮั่นตะวันออกครับ
ช่วงคศ 125 นี่ พอจะทราบไหมคะว่าใครอาจจะเป็นคนปรับปรุงข้อมูล
มีความเป็นไปได้สูงครับที่จะเชื่อมโยงกับจางเหิง จองเหิง ท่านเป็นทั้งนักประดิษฐ์ นักปราชญ์และก็นักดาราศาสตร์คนสำคัญของราชวงศ์ฮั่นตะวันออกเลย เป็นผู้ประดิษฐ์เครื่องมือสำคัญอย่าง Armillary Sphere หรือหุ่นอีนะครับ
อ๋อ หุ่นอี
ใช่ครับ ซึ่งเป็นธงกลมฟ้าจำลองใช้ติดตามตำแหน่งดาว และท่านก็เคยดำรงตำแหน่งโหรหลวงด้วย การปรับปรุงข้อมูลดาวในยุคนี้ก็เลยดูสมเหตุสมผลครับ
เหมือนกับเราเจอเอกสารสำคัญที่ถูกใช้งานแล้วก็อัปเดตมาเรื่อย ๆ เลยนะคะ ถ้าผลวิเคราะห์นี้ถูกต้อง ผลกระทบต่อวงการประวัติศาสตร์ดาราศาสตร์คงไม่น้อยเลย
แน่นอนครับ มันท้าทายมุมมองเดิมๆเลย ที่มักจะมองว่าอารยธรรมตะวันตกเป็นผู้นำด้านดาราศาสตร์มาตลอด และอาจจะต้องยกย่องนักดาราศาสตร์จีนโบราณให้เป็นแนวหน้าของการทำแผนที่ท้องฟ้าอย่างเป็นระบบที่เก่าแก่ที่สุดแทนครับ
ฟังดูเป็นการค้นพบที่น่าตื่นเต้นจริง ๆ ค่ะ แต่ดิฉันได้ยินมาว่าก็ไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วยกับการตีความอายุที่เก่าแก่ขนาดนั้นใช่ไหมคะ มีมุมมองอื่นหรือข้อโต้แย้งอะไรบ้างในเรื่องนี้คะ
ถูกต้องครับ วงการวิชาการก็แบบนี้แหละครับ มีการตรวจสอบถกเถียงกันเสมอ คือมีข้อโต้แย้งที่น่าสนใจมากๆครับ จากนักประวัติศาสตร์บอชุนยางครับ เขาเสนอว่าตำแหน่งดาวที่ดูเหมือนมาจากสองยุคเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดจากการบันทึกต่างเวลากันจริง ๆ นะครับ แต่อาจเกิดจากความคลาดเคลื่อนในการตั้งเครื่องมือวัดดาวในสมัยโบราณเอง
ความคลาดเคลื่อนของเครื่องมือเป็นไปได้ยังไงคะ
คือเขาเสนอว่าเครื่องมือวัดดาวสมัยนั้นอาจจะตั้งได้ไม่ตรงกับขั้วฟ้าเหนือจริง ๆ แบบเป๊ะๆนะครับ อาจจะเอียงไปประมาณ 1 องศา ซึ่งดูเหมือนน้อยนะครับ
ค่ะ แค่องศาเดียวเอง
ใช่ครับ แต่พอเวลาผ่านไปนานหลายร้อยปี ความคลาดเคลื่อนเล็กน้อยนี้เมื่อนำมาคำนวณย้อนหลังด้วย precession มันอาจจะทำให้ผลออกมาดูเหมือนว่าข้อมูลมาจากสองยุคที่ห่างกันได้ ถ้าเราลองปรับแก้โดยคำนึงถึงความคลาดเคลื่อน1องศานี้เข้าไป ข้อมูลทั้งหมดอาจจะสอดคล้องกับการทำแผนที่ในยุคเดียว คือราวๆ103 ปีก่อนคริสตกาลมากกว่าครับ
อ๋อ หมายความว่าความไม่สมบูรณ์ของเทคโนโลยีในอดีต อาจสร้างภาพลวงตาให้เราตีความอายุผิดไปได้ ถ้าเราไม่คำนึงถึงข้อจำกัดนั้น
ประมาณนั้นเลยครับ และมุมมองนี้ก็มีบริบททางประวัติศาสตร์อื่นมาสนับสนุนด้วยนะครับ
บริบทที่ว่านั้นคืออะไรคะ ที่ทำให้การหาอายุที่ 103 ปีก่อนคริสตกาลดูสมเหตุสมผลขึ้น
คือช่วงราวศตวรรษที่ 1 ก่อนคริสตกาลเป็นช่วงที่จีนเริ่มมีการประดิษฐ์และก็ใช้งานเครื่อง Armillary Sphere หรือหุ่นอีอย่างแพร่หลายมากขึ้น เครื่องมือนี้ช่วยให้วัดพิกัดดาวได้แม่นยำกว่าเดิมมาก
ค่ะ
และเป็นช่วงเดียวกับที่แนวคิดเรื่องจักรวาลเป็นทรงกลม หรือหุ่นเทียนะครับ เริ่มเป็นที่ยอมรับมากขึ้น แทนที่แนวคิดเดิมที่มองว่าโลกแบนและมีฝาครอบ หรือไก่เทียน
ซึ่งการจะทำแคตตาล็อกดาวที่มีพิกัดละเอียดแบบนี้ได้ มันก็น่าจะต้องการทั้งเครื่องมือที่แม่นยำอย่าง Armillary Sphere แล้วก็แนวคิดพื้นฐานว่าท้องฟ้ามีลักษณะเป็นทรงกลม หรือฮันเทียนรองรับอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ การจะระบุตำแหน่งดาวด้วยระบบพิกัดทรงกลมที่ซับซ้อน มันต้องอาศัยทั้งเครื่องมือและกรอบความคิดที่เหมาะสม แดเนียล แพทริก โมเกนนักประวัติศาสตร์อีกท่านถึงกับเปรียบเทียบเลยนะครับว่า การอ้างว่ามีแคตตาล็อกดาวพิกัดทรงกลมที่แม่นยำตั้งแต่ศตวรรษที่ 4 ก่อนคริสตกาลเนี่ย มันเหมือนกับการไปเจอใบเสร็จค่าน้ำมันจากปีคศ 1,700
โห เห็นภาพเลยค่ะ
คือมันดูผิดที่ผิดเวลาไปหน่อย เมื่อเทียบกับพัฒนาการทางเทคโนโลยีและแนวคิดที่เราเข้าใจกันในยุคนั้นครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากค่ะ แสดงว่าข้อเสนอเรื่องอายุ 355 ปีก่อนคริสตกาลนี้มันท้าทายความเข้าใจเดิมเกี่ยวกับลำดับพัฒนาการของดาราศาสตร์จีนมากๆเลยนะคะ
ของเครื่องมืออย่าง Armillary Sphere ที่พัฒนาโดยเกิงโช่ชาง แล้วก็จางเหิง ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการสังเกตการท้องฟ้าในจีนครับ
ดิฉันเห็นมีคนพูดคุยกันในเว็บบอร์ดออนไลน์อย่าง Reddit เหมือนกันค่ะว่า อาจจะมีแผนที่ดาวอื่น ๆ ที่เก่าแก่กว่านี้อีก เช่น ที่ออสเตรเลียหรือในอียิปต์ตรงนี้พอจะให้ความกระจ่างได้ไหมคะ
ครับ เป็นประเด็นที่ดีครับ แต่เราต้องแยกแยะนิดหนึ่งคำว่า Catalog ดาว Star Catalog ที่กำลังถกเถียงกันอยู่นี้ หมายถึงบันทึกที่มีการระบุพิกัดของดาวอย่างเป็นระบบนะครับ ซึ่งมันต่างจากแผนผังกลุ่มดาวหรือภาพวาดทางดาราศาสตร์ทั่วไป
อ๋อค่ะ
แม้ว่าหลักฐานอื่น ๆ ที่กล่าวมาอาจจะเก่าแก่กว่ามากในแง่ของอายุ แต่ก็อาจจะไม่ได้มีลักษณะเป็นแคตตาล็อกที่มีข้อมูลเชิงปริมาณแบบที่กันชีสิงจิ้งมี ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้การถกเถียงเรื่องแคตตาล็อกที่เก่าแก่ที่สุด มันซับซ้อนขึ้นครับ แต่อย่างไรก็ตาม อันนี้เป็นข้อมูลเสริมจากความเห็นออนไลน์ไม่ใช่ส่วนหลักของงานวิจัยนะครับ
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ ขอบคุณที่ช่วยขยายความนะคะ เมื่อมีความเห็นต่างเรื่องอายุของคู่มืออาจารย์ฉีแบบนี้แล้ว การทำความเข้าใจภาพรวมพัฒนาการดาราศาสตร์จีนที่ยาวนาน อาจช่วยให้เราเห็นบริบทที่ชัดเจนขึ้นนะคะว่า เทคโนโลยีและความคิดในช่วงเวลาต่างๆ นั้นเป็นอย่างไรบ้างคะ
เป็นความคิดที่ดีครับ เพราะประวัติศาสตร์ดาราศาสตร์จีนนั้น ยาวนานต่อเนื่องแล้วก็น่าทึ่งมากจริง ๆ ครับ มีหลายแง่มุมที่ช่วยให้เราเข้าใจบริบทของการถกเถียงนี้ได้ดีขึ้น
เราควรเริ่มมองจากจุดไหนดีคะ ความต่อเนื่องยาวนานนี่สำคัญไหมคะ
ใช่ครับสำคัญมาก หลักฐานเก่าสุดๆ เลยนะครับ ย้อนไปถึงราชวงศ์ซาง แชง Dynasty ราวๆ 1,300 ปีก่อนคริสตกาลที่มีการจารึกชื่อดาวบนกระดูกเสี่ยงทาย และระบบสำคัญอย่าง 28 กลุ่มดาวตามแนวการเคลื่อนที่ของดวงจันทร์ หรือซู่ซิ่ว Lunar Mansions ก็เริ่มก่อตัวในยุคนี้แล้วครับ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการแบ่งท้องฟ้าและการสังเกตการณ์อย่างเป็นระบบในเวลาต่อมาครับ
แล้วคนจีนโบราณเขาศึกษาดาวไปเพื่ออะไรเป็นหลักคะ นอกจากความอยากรู้อยากเห็น
ครอง
อืม ค่ะ
อย่างที่สองคือ โหราศาสตร์ที่เชื่อมโยงปรากฏการณ์บนฟ้ากับเหตุการณ์บนโลก และชะตาของจักรพรรดิทำให้มีการบันทึกปรากฏการณ์ผิดปกติอย่างละเอียด เช่น ดาวแขก Guest Stars อย่างการระเบิดของซูเปอร์โนวา SN 1054 ที่กลายเป็นเนบิวลาปูนในปัจจุบัน ก็มีบันทึกจีนโบราณนี่แหละครับที่ละเอียดที่สุด
โห จริงเหรอคะ
ครับ และอย่างที่ 3 ดาราศาสตร์คือสัญลักษณ์ของอำนาจและความชอบธรรม การคำนวณปฏิทินและทำนายปรากฏการณ์ได้แม่นยำ ถือเป็นการแสดงถึงอาณัติสวรรค์ของผู้ปกครองครับ
แสดงว่านักดาราศาสตร์ในราชสำนักนี่มีความสำคัญมากเลยนะคะ มีใครเด่นๆบ้างที่เราควรรู้จักนอกเหนือจากฉีเชิน กันเต๋อและจางเหิงที่พูดถึงไปแล้วคะ
เช่น เจียนอี ซึ่งเป็น Armillary Sphere แบบที่ปรับปรุงให้ใช้งานง่ายและแม่นยำขึ้น แล้วท่านยังปฏิรูปปฏิทินจีนให้มีความแม่นยำสูงมากด้วยครับ
พูดถึงเครื่องมือ นอกจาก Armillary Sphere
หุ่นอี และเอบริดจ์อามาลาเจียนอีแล้ว มีอย่างอื่นอีกไหมคะที่สะท้อนความก้าวหน้า ก็มีลูกโลกจำลองท้องฟ้า หรือหุ่นเซี่ยง แล้วก็นาฬิกาน้ำเคลปซิดรา ที่ใช้จับเวลาอย่างแม่นยำซึ่งสำคัญต่อการสังเกตการณ์นอกจากนี้ยังมีแผนที่ดาวตุนหวง ดูนฮางแมปจากสมัยราชวงศ์ถัง ที่ถือเป็นแผนที่ดาวฉบับพิมพ์ที่เก่าแก่และสมบูรณ์ที่สุดที่ยังหลงเหลืออยู่ แสดงให้เห็นถึงการบันทึกและถ่ายทอดความรู้อย่างต่อเนื่องเลยครับ
ทั้งหมดนี้ทำให้เห็นภาพว่าดาราศาสตร์จีนไม่ได้หยุดนิ่งเลยนะคะ มีการพัฒนาต่อเนื่องมายาวนานมาก
ถูกต้องครับ โจเซฟ นีดแฮม นักประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์คนสำคัญ ถึงกับยกย่องเลยนะครับว่า ชาวจีนโบราณเป็นผู้สังเกตการท้องฟ้าที่ต่อเนื่อง และแม่นยำที่สุดในโลก ก่อนยุคของนักดาราศาสตร์อิสลามเสียอีก ส่วนหนึ่งก็เพราะแรงขับเคลื่อนจากความต้องการด้านปฏิทินและโหราศาสตร์ของราชสำนักนี่แหละครับ
แล้วแนวคิดเรื่องจักรวาลของคนจีนโบราณล่ะคะ เขามองเอกภพต่างจากเรายังไงคะ
มีหลายแนวคิดนะครับ ที่เด่นๆเลยก็คือ ไกเทียนที่มองว่าฟ้าเหมือนฝาชีครอบโลกที่แบนราบ กับหุ่นเทียนที่มองว่าฟ้าเป็นทรงกลมโอบล้อมโลก
อ๋อค่ะ
ซึ่งแนวคิดหลังนี้เองที่สอดคล้องกับการใช้เครื่องมืออย่าง Armillary Sphere และการคำนวณพิกัดดาวแบบทรงกลมมากขึ้น แล้วก็มีแนวคิดที่น่าสนใจอย่างส่วนเย ที่เชื่อว่าท้องฟ้ากว้างใหญ่ไร้ขอบเขต ดวงดาวลอยอยู่อย่างอิสระ ไม่ได้ติดอยู่กับทรงกลมใด ๆ ครับ
น่าสนใจค่ะว่ามีความหลากหลายทางความคิดอยู่เหมือนกัน แล้วดาราศาสตร์จีนได้รับอิทธิพลจากภายนอกบ้างไหมคะ หรือว่าพัฒนาขึ้นมาเองเป็นหลัก
มีการแลกเปลี่ยนรับอิทธิพลพอสมควรเลยครับ โดยเฉพาะจากอินเดียแล้วก็โลกอิสลาม ซึ่งเข้ามาในคนละช่วงเวลาและมีบทบาทต่างกันไปครับ
อิทธิพลจากอินเดียกับอิสลามเข้ามาช่วยเสริมหรือเปลี่ยนแปลงดาราศาสตร์จีนในแง่มุมไหนบ้างคะ
จากอินเดียมักจะเข้ามาพร้อมศาสนาพุทธครับ โดยเฉพาะในสมัยราชวงศ์ถัง มีการแปลตำรานำแนวคิดทางคณิตศาสตร์อย่างตารางค่าไซน์ Sine Table เข้ามา ซึ่งช่วยในการคำนวณทางดาราศาสตร์
อ๋อค่ะ
ส่วนอิทธิพลอิสลามจะเด่นชัดในสมัยราชวงศ์หยวนครับ มีการนำนักดาราศาสตร์มุสลิมเข้ามาทำงานในราชสำนัก นำเครื่องมือแล้วก็ปฏิทินแบบเปอร์เซียเข้ามา ซึ่งส่งผลต่อการพัฒนาเครื่องมือของคัวเฉาจิ้ง แล้วก็ความแม่นยำของปฏิทินโชชูลี่ในยุคนั้นครับ แสดงให้เห็นถึงการเปิดรับและผสมผสานความรู้จากต่างแดนครับ
แล้วกลุ่มที่ดูจะมีบทบาทอย่างมากในการนำความรู้ตะวันตกเข้ามาคือคณะเยซูอิตใช่ไหมคะ พวกเขาเข้ามาในช่วงเวลาไหนและมีเป้าหมายอะไรคะ
ใช่ครับ คณะเยซูอิตเริ่มเข้ามามีบทบาทสำคัญในช่วงปลายราชวงศ์หมิงถึงต้นราชวงศ์ชิง ประมาณศตวรรษที่ 17 นะครับ เป้าหมายหลักคือการเผยแพร่ศาสนาคริสต์ แต่พวกเขามีกลยุทธ์ที่ชาญฉลาด คือใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยเฉพาะดาราศาสตร์และคณิตศาสตร์ เป็นเหมือนกุญแจไขประตูเข้าสู่ราชสำนักและก็ชนชั้นสูงก่อนครับ
แล้วพวกเขานำเสนอความรู้ดาราศาสตร์ตะวันตกแบบไหนคะ เป็นแบบที่เรารู้จักกันทุกวันนี้เลยหรือเปล่าที่ว่าโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์
ยังไม่ใช่ในทันทีครับ พวกเขานำเครื่องมือใหม่ๆ อย่างกล้องโทรทัศน์เข้ามา ซึ่งก็สร้างความตื่นตาตื่นใจมาก เช่น บาทหลวง อิมมานูเอล ดิอาส และก็โยฮัน อาดัมชาวฟอนเบล แต่แนวคิดเรื่องโครงสร้างจักรวาลที่พวกเขานำเสนอในช่วงแรก ยังเป็นแบบจำลองของทีโคบราเฮ นักดาราศาสตร์ชาวเดนมาร์กครับ
แบบจำลองของทิโคบราเฮ มันต่างจากที่เราเชื่อกันยังไงอะคะ
มันเป็นเหมือนลูกผสมนะครับ คือเชื่อว่าโลกยังเป็นศูนย์กลาง มีดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์โคจรรอบโลก แต่ดาวเคราะห์อื่นๆทั้งหมดเลยนะครับ พุธ ศุกร์ อังคาร พฤหัส เสาร์เนี่ย โคจรรอบดวงอาทิตย์อีกทีหนึ่ง
อ๋อ ซับซ้อนจังค่ะ
ใช่ครับ ระบบนี้ถูกเสนอขึ้นมาเพื่อพยายามอธิบายการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ที่สังเกตได้จริง ซึ่งมันขัดแย้งกับระบบโลกเป็นศูนย์กลางแบบเดิมของปโทเลมี แต่ก็ยังไม่ต้องขัดแย้งกับคำสอนของคริสตจักรในขณะนั้น ที่ห้ามสอนว่าโลกเคลื่อนที่ คือมีคำสั่งห้ามสอนแนวคิดโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ของโคเปอร์นิคัสออกมาในปี 1616 ครับ
เป็นทางออกที่ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ แล้วปฏิกิริยาของนักดาราศาสตร์จีนต่อความรู้ใหม่ๆ ที่เยซูอิตนำเข้ามาเป็นอย่างไรบ้างคะ
พวกเขาสนใจมากครับ โดยเฉพาะในประเด็นที่ดาราศาสตร์ตะวันตกพยายามอธิบายสาเหตุ ที่ทำให้ดาวเคลื่อนที่แบบนั้น ไม่ใช่แค่คำนวณตำแหน่งได้แม่นยำอย่างเดียว เหมือนที่ดาราศาสตร์จีนเน้นมาตลอด การเข้ามาของความรู้ใหม่ยังกระตุ้นให้นักปราชญ์จีนบางคนอย่างหวังซี่ชัน หันกลับไปศึกษาแล้วก็ฟื้นฟูองค์ความรู้ดั้งเดิมของจีนด้วย แต่ในขณะเดียวกัน มันก็สร้างความสับสนไม่น้อย โดยเฉพาะเรื่องของโคเพอร์นิคัสครับ
สับสนเรื่องโคเพอร์นิคัสยังไงคะ ในเมื่อเยซูอิตไม่ได้สอนแนวคิดของเขาโดยตรง
คือถึงแม้จะไม่ได้สอนว่าโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์อย่างเปิดเผยนะครับ แต่ก็มีการกล่าวถึงชื่อโคเพอร์นิคัสในงานเขียนของเยซูอิต แต่มักจะนำเสนอในลักษณะที่ทำให้เข้าใจผิด เช่นบอกว่าโคเพอร์นิคัสเป็นคนเพิ่มทรงกลมท้องฟ้าเข้าไปอีก หรือทำให้แบบจำลองของเขาสับสนปนเปไปกับของทีโคบรา
อืม
อย่างงานเขียนของชอ แม้จะยกย่องโคเพอร์นิคัสในฐานะนักคำนวณ แต่ก็ลดทอนความสำคัญในฐานะผู้ปฏิวัติแนวคิดจักรวาลไปครับ
เหมือนให้ข้อมูลไม่ครบถ้วน หรือบิดเบือนไปบ้าง เพื่อให้สอดคล้องกับข้อจำกัดทางศาสนา
เป็นไปได้มากครับ ผลก็คือเกิดความสับสนในหมู่นักปราชญ์จีน จนกระทั่งยุคหลังๆ นักปราชญ์อย่างรวนหยวน ถึงกับตั้งคำถามถึงความขัดแย้งในคำอธิบายเกี่ยวกับโคเปอร์นิคัส ที่ปรากฏในงานเขียนของเยซูอิตต่างรุ่นกันเลยครับ เช่น ชาวกับเบโนอิส
แล้วสุดท้ายแนวคิดที่ถูกต้องว่าโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ หรือ Heliocentrism ถูกนำเสนอในจีนอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่คะ
ใช้เวลาพอสมควรเลยครับ มิเชล เบโนอิส เป็นผู้นำเสนอแนวคิดนี้อย่างเป็นทางการในปี 1760 หลังจากที่คำสั่งห้ามของคริสตจักรถูกยกเลิกไปแล้ว ก่อนหน้านั้นมีการนำเสนอเรื่องวงโคจรวงรีของเคปเลอร์เข้ามาบ้างนะครับ ในปี 1742 แต่ก็ถูกอธิบายในเชิงเครื่องมือคำนวณให้แม่นยำขึ้น ไม่ได้เน้นในฐานะการปฏิวัติความเข้าใจเรื่องฟิสิกส์ของจักรวาล
เป็นเรื่องราวการเดินทางของความรู้ข้ามวัฒนธรรมที่ทั้งน่าทึ่งและซับซ้อนมากๆเลยนะคะ มีทั้งการแลกเปลี่ยน การปรับตัว ข้อจำกัด แล้วก็ความเข้าใจผิดเกิดขึ้นได้ตลอดเส้นทางเลย
ใช่ครับ มันสะท้อนให้เห็นว่าวิทยาศาสตร์ไม่ได้พัฒนาไปในเส้นทางสายเดียวตรงๆนะครับ แต่มันเต็มไปด้วยปฏิสัมพันธ์ระหว่างความรู้ ศาสนา การเมือง แล้วก็วัฒนธรรมจริง
เอาละค่ะ เราเดินทางผ่านเรื่องราวอันน่าติดตามของดาราศาสตร์จีนโบราณมาพอสมควรแล้ว พอจะสรุปประเด็นสำคัญที่เราได้จากการสำรวจครั้งนี้ได้ไหมคะ
ๆ ครับ สิ่งที่เราได้เห็นก็คือความเป็นไปได้ที่น่าตื่นเต้นนะครับ ว่าบันทึกดาวของจีนโบราณอย่างคู่มือดาวของอาจารย์ฉี อาจจะครองตำแหน่งแคตตาล็อกดาวที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ซึ่งท้าทายความเข้าใจเดิมของเราอย่างมาก แต่ในขณะเดียวกันก็มีข้อโต้แย้งทางวิชาการที่สมเหตุสมผล และยังหาข้อยุติไม่ได้เช่นกัน
ค่ะ
นอกจากนี้เรายังได้สัมผัสถึงความรุ่งเรือง ความต่อเนื่องยาวนานนับพันปีของประเพณีดาราศาสตร์จีน แล้วก็ได้เห็นภาพความซับซ้อนของการแลกเปลี่ยนความรู้ทางวิทยาศาสตร์ระหว่างจีนกับอารยธรรมอื่น ทั้งอินเดีย อิสลาม และตะวันตก ผ่านบทบาทที่น่าสนใจของคณะเยซูอิตครับ
แล้วมีคำถามหรือมุมมองอะไรที่อยากฝากให้ผู้ฟังนำกลับไปขบคิดต่อยอดจากเรื่องที่เราคุยกันในวันนี้ไหมคะ
คำถามที่น่าสนใจก็คือ การที่เราพยายามมองประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ยุคแรกเริ่มในมุมมองใหม่ๆ แบบนี้ มันช่วยให้เราเข้าใจภาพรวมของการพัฒนาความรู้ทั่วโลกได้ดีขึ้นอย่างไร แล้วก็ในขณะเดียวกัน การที่เรามุ่งเน้นไปที่การค้นหาสิ่งเก่าแก่ที่สุดเพียงอย่างเดียว มันอาจจะทำให้เรามองข้ามความหลากหลาย หรือความน่าสนใจในวิธีที่วัฒนธรรมต่างๆ ทั่วโลก พยายามทำความเข้าใจ และบันทึกเรื่องราวของจักรวาลในแบบฉบับของตัวเองไปหรือเปล่าครับ ลองคิดตามดูนะครับว่า ความรู้มันเดินทางและปรับเปลี่ยนตัวเองอย่างไร เมื่อข้ามผ่านพรมแดนของวัฒนธรรมและกาลเวลา
เป็นคำถามที่ชวนให้คิดต่อได้อย่างดีเลยค่ะทำให้เรามองประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ในมุมที่กว้างแล้วก็ลึกขึ้น วันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลเชิงลึกและการวิเคราะห์ที่เปิดโลกทัศน์เกี่ยวกับดาราศาสตร์จีนโบราณ หวังว่าผู้ฟังจะได้รับทั้งความรู้และความสนุกสนานนะคะ แล้วกลับมาพบกับการสำรวจเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้กันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ